อร่อยอร่อยมากอันเนี้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tangthai Nitt นะคะ วันนี้จะมารีวิวขนมจากประเทศเอสโตเนียค่ะ คือทุกปีนะ แม่แฟนเราก็หรือครอบครัวแฟนทั้งพ่อทั้งแม่แหละก็จะส่งของมาให้แฟนเราทุกวันคริสต์มาสปีใหม่เนี้ยก็จะส่งของมาให้นะคะ ปีที่แล้วก็ได้เหมือนกันปีที่แล้วก็ได้เป็นขนมคล้ายๆแบบนี้บางอย่างจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างเนาะ แล้วก็จะมีส่งของขวัญมาให้บ้าง เช่นของที่เป็นสิ่งของที่เป็นของนะเราก็ได้เป็นนี่สร้อยรูปผีเสื้อเลยเพราะว่าใกล้ถึงวันเกิดเราเกิดวันที่ 8 มกราเนาะเราก็จะใกล้กับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแหละก็จะได้ของขวัญด้วย ก็จะเป็นของขวัญของเราก็จะเป็นสร้อยรูปผีเสื้อนะคะ มาจากแบรนด์คูมาดีไซน์นะคะ KUMA แล้วก็ดีไซน์นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านคูมาดีไซน์หรือเปล่า เราอ่านคูมาดีไซน์ KUMA แล้วก็ดีไซน์นะ สวยมากเลยเป็นสร้อยรูปผีเสื้อ เขามีหลายแบบนะ เราไปลองหามาแล้ว สวยมากเลยค่ะ เป็นแบรนด์ handmade ของประเทศเอสโตเนียนะ รู้สึกคนทำน่าจะเป็นคนเอสโตเนียนั่นแหละ แล้วก็ ของที่ได้อีกชิ้นนะคะ ก็จะเป็นอูโน่ ปกติอูโน่เราจะเล่นเป็นแบบเป็นไพ่ใช่ไหม อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน จะเป็นแบบ เป็นลูกเต๋าอะ ลูกเต๋าก็จะมีตัวเลข 1 2 3 4 5 แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์แบบเป็นแบบบวกไพ่แบบนี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่นยังไงนะ ต้องเอาไปถามที คือทุกปีในกล่องก็จะมีของขวัญที่เป็นของขวัญเรา ปีที่แล้วเราได้เป็นต่างหู เป็นต่างหูที่แบบญาติแฟนเขาทำเอง เป็นแบรนด์เขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำ แล้วเขาก็เอามาให้นะ แล้วก็ปีนี้ก็ได้เป็นสร้อยสำหรับตัวเรา แล้วของเล่น ปีที่แล้วก็จะมีของเล่นกัน เดี๋ยวจะเป็นภาพต่อ เป็นภาพจิ๊กซอว์ต่อภาพ แต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว <laughs> ปีนี้ก็ได้เป็นของเล่นก็คืออูโน่แบบเป็นลูกเต๋า ซึ่งไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันค่ะ ของขนมก็จะส่งมา ส่วนใหญ่จะส่งเป็นพวกขนมหวานอะไรอย่างงี้ คือ เยอะมาก เยอะเยอะมากๆ เยอะแบบกินแบบเบาหวานขึ้นกันได้เลยทั้งตัวเราแล้วแฟนคือกินกันแบบโอ้ยหวานจน เลี่ยนแล้วค่ะ ก็คือจะส่งเป็นขนมหวาน ก็จะมาเป็นถุงใหญ่เลย เนี่ยตามภาพ ก็จะเป็นถุงใหญ่ไปเลย ของก็จะปนๆกันอยู่เงี้ย เหมือนสุ่มหยิบเอาว่าแบบหยิบอันไหนกิน หยิบอันไหนได้ก็กินอันนั้น อะไรอย่างงี้ สุ่มเอา อันนี้แล้วเราก็มาแยกเป็นประเภทอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณอยู่ประมาณ 18 19 อย่างประมาณ 18 20 อย่างนะคะ ที่เป็นขนมที่ส่งมาให้คือเยอะมาก มีแต่ของหวาน ก็จะแยกออกมาได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาหยิบอย่างละ1อัน แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆรู้กันรีวิวกันนะว่าแต่ละอย่างรสชาติประมาณไหนนะคะ มาเริ่มอันดับแรกเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะส่งมาทุกปี มันคือ น้ำผึ้ง คือหนักมาก หอมน้ำผึ้งอยู่นะ เป็นน้ำผึ้งนี้หน้าตาปกติเลยก็น้ำผึ้งปกติเลยค่ะ อร่อยค่ะ เป็นน้ำผึ้งเนาะ รสชาติก็น้ำผึ้งเลย ก็จะส่งมา จากประเทศเอสโตเนียเลยนะคะ คือแบบหนักมาก ก็จะไปเป็นขนมตัวนี้ เป็นเหมือนคุกกี้ของแบรนด์อะไรไม่รู้ แกะไปแล้วเนาะ ก็แกะตรงแบรนด์มันทิ้งไป แฟนเราเป็นคนแกะเนาะ มันมีกล่องอยู่ มันเป็นแบรนด์อ่านไงไม่รู้ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเอสโตเนียนะ เราก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม แต่เป็นมันมีพากาลิก พากาลิกน่าจะหมายถึงกระเทียม เพราะว่าน่าจะเป็นเหมือนขนมปังกระเทียมกรอบๆนะคะ เป็นเหมือนขนมปังกระเทียมกรอบๆกลิ่นแบบกลิ่นกระเทียมเลย แล้วก็ เอาตรงๆเราก็ชิมแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ชอบ ขนมปังกระเทียมกรอบๆกรอบเหนียว เหนียวไม่แน่ใจว่าเหนียวเพราะว่าใช้ระยะเวลาการส่งนานหรือว่ามัน เหนียวอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมขนมปังกระเทียมนะ แล้วก็ รสชาติ เหมือนขนมปังกระเทียม แต่เราไม่ชอบมันเป็นขนมปังกระเทียมแบบที่เราไม่ชอบก็คือ เหมือนอาหารหมา จืดๆอะ แบบจืดๆอะ เหมือนอาหารหมาเลย แต่แฟนเรากินนะ <laughs> อ่ะ ชิ้นต่อไปเลยแล้วกัน เป็นรูปนางเงือกตัวนี้ มันอ่านว่าอะไรอะ เมอร์แลคิวิเหรอ เมอร์แลคิวิ ไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่าไง แต่เป็นภาษาอังกฤษคือ sugar บาบาบาสักอย่าง มาแกะชิมกัน ตัวนี้ไม่เคยชิมกัน เป็นครั้งแรกที่แม่แฟนส่งตัวนี้มาเหมือนกันเนาะ เป็นเม็ดเหมือนลูกอมหิน เหมือนลูกอมหินบ้านเราที่มันจะเป็นหินสีแล้วเป็นลูกอมอ่ะ แต่ต้องมาลองชิมว่าเป็นไง เป็นรสแบบออกรสผลไม้ ออกรสผลไม้มีความเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆแต่หวานมากกว่านะ น้ำตาลล้วนๆเลย จะเป็นแบบรสผลไม้ อร่อย แต่ ไม่ได้แข็ง ดูเหมือนจะแข็งนะ แต่กัดได้ ออกรสผลไม้กัดได้นะ แล้วจะบอกอย่างหนึ่งคือ ของที่แม่แฟนของมาทั้งหมดจะเป็นแบรนด์นี้แหละ แบรนด์ KALEV หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่แหละ มันจะเป็นของแบรนด์นี้ทั้งหมดเลย เราไม่แน่ใจว่าแบรนด์นี้มันคือแบรนด์ของประเทศที่เป็นแบบ แบรนด์ที่ผลิตจากประเทศเขาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแบรนด์นี้หมดเลย ขนมนี้อร่อยแต่หวาน มาถึงอีกตัวหนึ่งลองชิมแล้ว คล้ายๆคาราเมล ก็คือคาราเมลน้ำตาล คาราเมลอัดแท่งหรือเปล่า น่าจะใช่ประมาณนั้น เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เป็นเหมือนน้ำตาลก้อนเลย เหมือนคาราเมลอัดแท่งน้ำตาลก้อน ประมาณนี้นะ ไม่แข็งนะ นิ่มๆ หวานมาก กินเสร็จทั้งหมดนี่คือ น้ำตาลพุ่งสูงปี๊ดแน่ๆ หวาน พอแล้วพอแล้ว กัดแค่นี้พอนะ น้ำตาลขึ้นสูงปี๊ดแน่ๆ ต่อไปนะ เราจะมารีวิว หมวกตัวนี้ เป็นเหมือนช็อกโกแลตที่มันเป็นม้วน ม้วน ข้างๆเนี่ย แบรนด์เดียวกันหมดเลย แบรนด์นี้เหมือนเดิม แบรนด์ที่มันเขียน KALEV อ่ะ ทุกอันเลย แต่ละห่อก็จะรสชาติต่างกันนะ ก็คือเรามีปีหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ ปีที่แล้วมั้ง รู้สึกเราจะได้เป็นแบบนี้เหมือนกันอะ แต่ว่า ข้างหน้าเราก็จะเอ๊ะสงสัยแล้ว มันเขียนว่าวอตตัว V นำหน้า แล้วมันอ่านเหมือนคำว่าวอดก้า สรุปกัดไป ช็อกโกแลตรสวอดก้า ก็คือมันจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบถ้าแช่แข็งก็เป็นน้ำตาลเงี้ย แต่ว่าถ้าปล่อยให้มันละลายหน่อยอะ น้ำตาลข้างในมันก็จะละลายแล้วเป็นน้ำ แล้วกัดไปก็คือ วอดก้าจริงๆ คือแบบร้อนคอแบบ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่กินช็อกโกแลตแบบนี้เลย คือแบบ กินช็อกโกแลตรสวอดก้าก็คือ รสเหล้าอ่ะ กินไปแล้วแบบ ร้อนคอแบบเผาเลยแบบเหมือนกินไปช็อตนึง แต่เป็นช็อกโกแลตเงี้ย แต่ว่าพอเราบอกแม่แฟนว่ามันไม่โอเคอะไรเงี้ย ฝากแฟนไปบอกก็แหละ ไม่ได้บอกเอง บอกกับแฟนว่า มันไม่อร่อย ก็เลยไม่ได้ รอบนี้ก็เลยไม่ได้มาอีกเลย <laughs> อ่ะ เราจะมาเริ่มก่อนตัว แบบนี้นะ เราจะมาเริ่มตัวสีฟ้านี้ก่อน จะเป็นหน้าลูกเจี๊ยบอย่างนี้นะ เราเรียกมันว่าลูกเจี๊ยบ ข้างในเป็นแบบนี้ ช็อกโกแลตแบบนี้เขาจะสอดไส้อยู่ข้างใน ข้างในจะออกเป็นรส ออกถั่วๆแล้วสีเขียวๆอ่ะ เขียวๆเห็นไหม เขียวๆเล็กๆอ่ะจะเป็นรสมิ้นท์ ก็จะออกเป็นช็อกโกแลตรสมิ้นท์ มิ้นท์แล้วก็มีความถั่วๆมิ้นท์ ก็งงๆแต่รสชาติไม่ได้แย่ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ค่ะ สีฟ้าเหมือนกัน แต่เป็นสีฟ้ารสแบบนี้นะ จริงๆรสชาติน่าจะเขียนอยู่ตรงนี้แหละ แต่เราไม่ ทีโคน่า เราไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านแบบนี้หรือเปล่า ทีโคน่า หรือว่าอะไร ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ อ่านไม่ออกจริงๆ เราก็จะมาเดารสนั่นแหละ อันนี้ก็หน้าตาเหมือนกันทุกอัน แต่ว่าไส้ข้างในจะไม่เหมือนกันนะ หน้าตาประมาณนี้ ข้างในจะเป็นเหมือนช็อกโกแลต แต่แบบ นิ่มๆ เป็นช็อกโกแลตนิ่มๆ พลิกก่อน มันเหมือนขนมที่เคยกินที่มีขายในไทย มันจะออกแบบ ช็อกโกแลตนิ่มๆ แล้วก็แบบ เป็นกลิ่นส้ม กลิ่นส้มมัชเมลโล่ประมาณนี้ เหมือนเคยกินขนม ยี่ห้ออะไรสักอย่าง นึกชื่อยี่ห้อไม่ออกอะ แต่ว่า เหมือนขนมนั้นมากเลยอะ มันจะออกแบบนิ่มๆ ส้มๆ เหมือนเคยกินขนมตอนเด็กแล้วที่แบบอะไรสักอย่างอะ นิ่มๆส้มๆมัชเมลโล่ นี่แหละ คล้ายๆ อันนี้คล้ายๆเลย อันนี้อร่อย ต่อไปนะ เป็นรูปเรือ ไม่รู้เหมือนกันมันเขียนว่า KALV คือแบรนด์เขาเลยเหรอ เป็นรูปเรือนะ เดากันว่าเป็นรสอะไรนะ ตาภายนอกก็เหมือนกันทุกอัน เป็นช็อกโกแลต ข้างในเป็นสีขาว มันคือ ลัม เพื่อนๆรู้จักลัมไหมลัมที่มันจะชอบ เซเว่นเซนก็มีไอติมที่มันเป็นไอติมรสลัม ประมาณนั้นอะ ซึ่งเราไม่ชอบอะไรที่เป็นขนมหรือเป็นอะไรที่ทำมาจากลัม คือแบบ ช็อกโกแลตข้างนอกโอเคนะ แต่ข้างในอะ ไม่ชอบ คือคงอันนี้คงไม่ได้กินเท่าไหร่ คือเรา ก็คงเลือกอันที่อร่อยกินนะ <laughs> อันนี้ก็คงปล่อยให้แฟนกินคนเดียว อันนี้ไม่โอนะสำหรับเรา อันนี้นะ เรา ก็ไม่ค่อยโฟกัสขอโทษด้วยนะคะ จากรูปนะมันเป็นเหมือนรูปถั่วพิคาชิโออะถั่วพิคาชิ เพราะข้างหน้ามันก็เขียนอยู่ว่าพิส ทาเชียอะไรสักอย่างแหละ พารินิโคม ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ <laughs> ภาษาเอสโตเนีย นั่นแหละ แต่เดาว่ามันคือรสถั่วพิกาซิโอ เพราะว่ารูปข้างหน้ามันเป็นรูปเหมือนรูปถั่วพิกาซิโออ่ะ เขารู้จักป่ะเพื่อนๆจะเป็นถั่วเขียวๆ ถั่วที่มันแบบ เป็นถั่วเขียวๆ แล้วก็มีเปลือกแข็งๆขาวๆนะ ไม่ละลายแล้วนิดนึงนะ ก็เหมือนกันรูปร่างข้างนอกเป็นเหมือนกันนะ กัดดู ข้างในเป็นออกแบบขาวๆเขียวๆ เห็นไหม เป็นขาวๆเขียวๆ เดาว่ามันน่าจะเป็นถั่วบด อร่อย อร่อย เป็นเหมือนถั่วพิคาชิโอบด แล้วก็เคลือบช็อกโกแลต หวานมาก รู้สึก มึนของหวานแล้วกินแค่นิดเดียว ต่อไปนะ อันนี้อ่านไม่ออกจริงๆ ไม่มีรูปอะไร มีแต่ตัวหนังสือ เป็นสีเขียวเข้ม ลองแกะดูกันเลยแบบนี้นะ ข้างในเป็นสีขาวๆ อันนี้อร่อย อร่อยมาก อันนี้ อร่อยมาก ชอบ มันเหมือนกินช็อกโกแลตทั่วไปนี่แหละ อร่อย ชอบ อธิบายไม่ถูก แต่อร่อย เหมือน มันจะนิ่มๆหน่อยข้างในอ่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรแต่มันอร่อย อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าจะไปเปรียบเทียบกับตัวไหนแต่รู้สึกเหมือนเคยกินมาก่อน แต่อธิบายไม่ถูกว่าจะไปเปรียบเทียบกับขนมไทยที่มีขายในไทยตัวไหนดี อร่อย อันนี้อร่อย ชอบค่ะ ต่อไปนะเป็นหมวดของ แบบนี้ ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะ ยี่ห้อก็เหมือนเดิมเลยยี่ห้อนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตจากประเทศเอสโตเนียเลยตรงไหม ก็ เป็นแบบนี้นะ หมวดเดียวกัน ก็จะเป็น แบบ ช็อกโกแลต แกะถุงแบบนี้ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน เป็นหน้าตาช็อกโกแลต อ่ะก็ มือห้อยข้างในอ่ะ รัม บ๊ายบาย <laughs> ไม่ชอบกินรัมเลยจริงๆ พอกินได้แต่ไม่ชอบกลิ่น ไม่ชอบรสชาติอะ บ๊ายบายนะ ตัวต่อไปเลย เป็นรูปร่างช็อกโกแลตเหมือนกันนะ แต่ดูสีช็อกโกแลตเข้มกว่าน่าจะเป็นออกแนว dark หรือเปล่า ต้องลองกิน ค่อยๆไป กินแล้วเหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัวรสลา เหมือนกันเลย คล้ายๆ แต่ไม่ออกกลิ่นส้มเท่าตัวรสลาง ซึ่งตัวลำก็เหมือนกับ เหมือนอันเนี้ยเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเห็นไหม ใช่ข้างในก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะแรงกว่า อันนี้ลำจะอ่อนกว่านิดนึง มาต่อที่อันต่อไปเลยค่ะ เป็นแบบหน้าตาแบบนี้ เป็นน้องหมี แล้วก็รูปปราสาท แบบนี้นะ ก็ จะเป็นหมวดที่มันเป็น วาฟเฟิล อ่านไง อ่าน วาฟเฟิล เวเฟอร์ นั่นแหละ วาฟเฟิล เวเฟอร์ เวเฟอร์ หรือเปล่าบ้านเราเรียกเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวแกะให้ดู เอาไหนก่อนดี หมีก่อนแล้วกัน ข้างนอกก็จะเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้ คือมีแต่ขนมช็อกโกแลตแหละ แล้วแต่ละอันคือหวานมาก เริ่มมึน เริ่มเมาของหวานแหละ แต่ก็กินต่อค่ะ อันนี้วาฟเฟิลกะ อันนี้ก็เป็นวาฟเฟิลเคลือบช็อกโกแลตปกติเลยค่ะ ข้างในเป็นออก ใช่นมนมถั่วๆ ปกติเลยนะอันนี้ อร่อย เป็นตัวปราสาทนะ หน้าตาเหมือนกันเลย ต้องกัดดูข้างใน ข้างในมันก็รสช็อกโกแลตเมื่อกี้เป็นรสนมนม อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ อร่อย แต่ตัวเวฟวาฟเฟิลข้างในมันเหนียวๆ น่าจะนาน <laughs> มันออกเหนียวๆนิดนึงอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าไง อร่อย แท่งแบบนี้ แบรนด์เดิมเลยแบรนด์นี้ ข้างหน้าเป็นรูปแอลมอนด์นะ น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตรสแอลมอนด์เดานะ แต่ต้องลองแกะชิมดู อันนี้เป็นช็อกโกแลตบาร์แบบเป็นแท่งที่แบบ มี ในกล่องมีอยู่แค่2ชิ้นก็คือชิ้นนี้แล้วก็ ชิ้นน่าจะซื้อมาให้คนละอันก็คือของแฟนเราแล้วก็ของเรานะ เดี๋ยวลองกินดู แอลมอนด์อยู่ไหน นี่มันลำอีกแล้ว คนประเทศนี้ก็ชอบกินลำกันเหรอ บ๊ายบาย เหมือนตัวนี้ เดาว่ามันน่าจะคือตัวเดียวกันแต่ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก คงทิ้งไว้ให้แฟนได้กินต่ออะค่ะ เป็นหมวดนี้ เป็นหมวดที่เราชอบที่สุดเลยนะคะ หมวดที่ชอบที่สุด เอาตัวไหนก่อนดี เอารสนี้ก่อนค่ะรสช็อกโกแลต อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะ เราชอบที่สุดเลย เราขอให้แม่แฟนส่งมาตลอดเลย เคยกินตอนที่แฟนกลับไปประเทศเขา แล้วก็ กลับไปเอสโตเนีย แล้วเขาก็ซื้ออันนี้เป็นของฝากเรา เราก็ชอบมาก แล้วก็ได้มาทุกปีเลย เราชอบมากเลยเนี่ย แกะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน ข้างนอกมันเขียนว่ามันคือบาร์ อ่านออกแค่เดียวคือบาร์ ก็คือเป็นแท่งนะ แต่เราอื่นไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร หรือมันแปลว่าอะไร นี่เป็นแบบนี้เลย เป็นออกแบบ นมนม ช็อกโกแลต เป็นให้เหรอ มันจะเป็นรส นมช็อกโกแลตหวานๆถ้าเพื่อนคิดไม่ออกมันคือ เพื่อนๆรู้จักขนมทิวทิวไหมเอ้ยไม่ใช่ ทิวลี่เหรอทิววี่ ตามภาพเนี้ยขนมประมาณเนี้ย แล้วก็มันคือไส้ที่อยู่ข้างใน มันไม่ใช่ตัวช็อกโกแลตนะมันคือไส้ที่อยู่ข้างในอะแต่ว่าเนี่ย เหมือนเอาไส้ที่อยู่ข้างในอะมาทำเป็นขนมเนี่ยทั้งหมด อร่อยดีนะเราชอบกินเพลินดีมันเหมือนแบบเป็นน้ำตาลไอซิ่งไงพอกินไปปุ๊บมันก็จะเหมือนละลายไปในปากเลย ชอบมาก นี่นะเป็นเหมือนกันเลยแต่เป็นรสนม เป็นรสนมนะ แบบนี้สีขาว จะเป็นรสนม อร่อยมาก เปรียบเทียบกับอะไรดีนั่นแหละเหมือนไส้ขนมแต่เป็นรสนม อร่อย ไปอันนี้เราเพิ่งเคยกิน ก็คือจะรสชาติเหมือนรสนม แต่ความพิเศษก็คือมันจะเป็น อะไรอะ มันจะมี เหมือนเกล็ดๆอยู่ในตัวขนมไม่รู้ว่ามันคือเกล็ดๆแบบ เป็นน้ำตาลหรือว่าเป็นเกล็ดที่เป็นแบบ วอฟเฟิลแบบเคยกินไอติมปะไอติมที่มันเป็นโคนไอติมอะ ไม่รู้หรือว่าเป็นเกล็ดแบบคอนเฟกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกล็ดที่มันเกล็ดข้างในอะมันคือเกล็ดอะไรอะหน้าตาเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันจะดูหยาบๆกันหน่อยกว่าตัวอื่นเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบ เกล็ด กัดไปมันจะมีความกรอบของเกล็ดๆที่มันอยู่ในขนมอะมองด้วยตาเปล่ามามองไม่ค่อยเห็นอะ กัดแบบมันก็จะมีเสียงกับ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 เป็นเหมือนกรอบๆอะ คืออร่อย คืออร่อยมาก คือสามตัวนี้คล้ายกันแค่รสชาติ ต่างกันรสช็อกโกแลตรสนมแล้วก็รสนมที่มี คอนเฟกหรือว่าอะไรทุกอย่างที่อยู่ข้างในอะ รักสามตัวนี้มาก อร่อย ต่อไปเป็นหมวดนี้เลยค่ะหมวดทอฟฟี่ลูกอม อันนี้ก็จะเป็นรสคาราเมลนี่ก็เป็นรสผลไม้นะ รสผลไม้ยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่รสคาราเมลเคยลองบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวจะมาลองทีว่า สองสีนี้เหมือนกันไหม ก็จะเป็นคาราเมล ลูกอมคาราเมลแข็งๆแบบนี้เลยนะ นิ่มอยู่ ไม่แข็ง นิ่ม เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้เลย แต่เจ้าตัวนี้ความน้ำตาลเยอะกว่า เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้เหมือน น้ำตาลมะพร้าว <laughs> ให้แบบทำเป็นก้อนแล้วมีความแบบเป็นก้อนน้ำตาล ตัวนี้ก็คล้ายๆจะเป็นคาราเมล เป็นลูกอม ไหนลองแกะดูถ้าเหมือนกันก็ไม่เกี่ยวนะ หวาน เหมือนกันเลยข้างใน น่าจะเหมือนกันแค่ คนละสี ลูกอมคาราเมลแต่ไม่ได้แข็ง ก็คืออมเล่นได้ เคี้ยวได้ ต่อไปเป็นเจ้าสามสีนี้เลย จะมาลองสีแรก เอาสีแดงก่อนแล้วกัน มันหน้าตา เป็นสีขาว มันคืออะไรอ่ะ กลิ่นออกสตรอเบอรี่นิดนึง ผลไม้ เหนียวเหนียวยิ่ง เหมือนลูกอมชูกัส ประมาณนี้ ลูกอมชูกัสรสสตรอเบอรี่นะ กินแบบแก้เลี่ยนได้จากที่กินของหวานทั้งหมด อันนี้ก็หวานแต่มันมีความรสผลไม้ อันนี้ข้างหน้าเป็นรูปส้ม รสชอบ มัน ง่ายๆมันคือลูกอมชูกัส หน้า ไดโนเสาร์เอเลี่ยน <laughs> เหมือนเอเลี่ยนจะเอเลี่ยนก็ไม่เอเลี่ยนจะไดโนเสาร์ก็ไม่ไดโนเสาร์ อันนี้เป็นรสแอปเปิ้ลลองชิมดู รสแอปเปิ้ล อร่อยค่ะ ก็จบการรีวิวแล้วนะคะ ก็แต่ละอย่างก็อร่อยสิ่งก็ตามเคยสิ่งที่ชอบก็ มีตัวนี้ตัวนี้ นี่ ชอบมีสี่ ห้าตัวนี้นะก็คือสีเขียวเข้มนี้แล้วก็สีนี้แล้วก็ตามนี้ แต่คือแต่ละปีคือของที่ได้ มันก็จะมีเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างแล้วแต่ว่า แม่แฟนหรือพ่อแฟนจะส่งอะไรมาให้จะหยิบขนมไหนส่งมาให้นะซึ่งเราก็เอาขนมส่งไปให้เหมือนกันก็จะมีพวกแบบ มาม่าต้มยำกุ้ง แล้วก็แบบพวกขนมไทยทองม้วน กล้วย อะไรกล้วยฉาบกล้วยตาก ไอ้ที่มันเป็นขนมไทยที่แบบ นะเลือกที่เป็นแบบขนมหวานเงี้ยส่งไปให้เพราะว่าดูจากของที่เขาส่งมาให้แล้วน่าจะชอบของหวาน ก็เลยเลือกที่เป็นของหวานส่งไปให้ด้วย แล้วก็ มีพวก ยาดมยาหม่อง <laughs> คือประเทศคิดว่าประเทศนั้นหนาวก็คงแบบที่เราแบบคนเห็นคนต่างชาติเอ้ยคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยเขาก็แบบ อยู่ประเทศหนาวๆก็ต้องมียาดมไว้แก้คัดจมูกอะไรก็เลยส่งพวกยาดมยาหม่องไว้ให้ด้วยแล้ว ก็ส่งชาไทย แล้วก็มีอะไรกัน มี อ๋อทุเรียนกรอบจะเป็นแบบถุงเล็กๆนะก็ ส่วนใหญ่ก็ส่งของที่เราแบบเป็นของไทยๆไปก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรอดู feedback จากพ่อแม่แฟนก่อนว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ เพราะว่าเพิ่งเคยส่งกลับไปให้อ่ะเป็นปีแรกที่ส่งกลับไปให้อ่ะก็จะรอดู feedback ก่อนว่าเอ้ยอันไหนเขากินแล้วชอบก็จะส่งไปอีกแต่อันไหนที่เขากินแล้วไม่ชอบเราก็จะเปลี่ยนเป็นอันอื่นแทนแล้วก็ หาอะไรอย่างอื่นส่งไปให้อีกทีหรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีแบบคอมเมนต์แนะนำว่า ลองส่งอันนี้ไปให้พ่อแม่แฟนลองชิมดูสิก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะ
อันนี้เป็นปลากระป๋องจากประเทศเอสโตเนียนะ เราคิดว่าพอเห็นเราเห็นเป็นรูปธงชาตินะ เป็นปลากระป๋องมาเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เลยแช่ในน้ำมัน ไม่เหมือนปลากระป๋องบ้านเราที่แช่ในน้ำซอสมะเขือเทศอ่ะ คือเราว่าแบบนี้มันอร่อยดีนะ เราชอบมาก
ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่มารับชมการรีวิวขนมจากประเทศเอสโตเนียของ Tangthai นะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ สวัสดีค่ะ กินขนมแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะ คนดัดฟันก็ติดฟันอย่างนี้เลย ขอโทษจ้ะ บ๊ายบาย